คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้มาตามแนวทางกับ อ.วัดโพธิ์นะครับผมโอ้เห็นเราไปยืนอยู่พุ่นนะครับผมอาจารย์วัดโพ เราเห็นอย่างน้อนี่เนาะ นะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผม วันนี้มาตามแนวทาง โอ้อาจารย์เห็นอย่างน้อเห็นอ้อมยังไปน้อยเนาะ ฮะ
เอาต้นโพไว้
ต้นเพาะ
ต้นโพผู้พัน
อ๋อ
ผู้พันเอามาปลูก
กราบนมัสการครับอาจารย์
เจริญสุขเจริญสุข
ใกล้มือใกล้บ้านมันแล้วเด้นี่ เข้าพรรษางวดแรกให้เป๊ะๆเด้อ เข้าพรรษางวดแรกนี่ สำหรับสูตรของอาจารย์ก็ คือเก่าแล้วเนาะ งวดวังหันก็ถือว่าหลุดแม่นบ่ครับ
แต่เลขวิ่ง
เลขวิ่งนี่บ่เคยพลาดจักเทื่อ แต่ว่าจับคู่นี่พลาด
ครับ
แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่เคยพลาด เลขวิ่งบ่เคยพลาด อันนี้ต้นโพธิ์ได้มาแต่ไสครับเนี่ย ต้นโพธิ์ได้มาตั้งแต่ประเทศอินเดียบ่
เออ ประเทศอินเดีย
โอ้
ผู้พันเอามา
ต้นโพธิ์มาจากนี่ ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ รับมาจากวัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดียนะครับ นี่ประเทศได้ต้นโพธิ์ ต้นโพธิ์มาจากอะไรเนาะ ของพระพุทธเจ้า เฮ็ดไว้ โอ้ ใหญ่ ใหญ่ขึ้นตัวไหนเนาะ นะครับผม ไปเฮาไปเอาแนวทางตัวบัดทีนี้ อ๋อ ครับ แต่ว่าเลขวิ่งบ่เคยพลาดเทื่อนี้เนาะ เลขวิ่งบ่เคยพลาดจักเทื่อ เลขวิ่งของอาจารย์ เลขวิ่งไม่เคยพลาด แต่ว่าจับคู่นี่ก็ บางงวดก็เข้า บางงวดก็หลุดนะครับผม อันอยู่ในตัวนั่นละ
มันเข้ามาตั้งสามงวดติดกันแล้วเด้
เออ
สามตัวสองตัว อันนี้งวดนี้แล้วมันสิเข้ามา
งวดนี้ได้เข้าเบิดทุกตัวเลยเตะ
เออ
ถ้าของอาจารย์เนี่ยเคยเข้าก็เข้าติดต่อกันสามงวด
เออ
แล้วก็สิหลุดเว้นไว้งวดหนึ่ง อันนี้บ่ทันแล้วตัวนี้
บ่ทันได้ทาสี
บ่ทันทาสีตัวนี้ โอ้ เอาพี่น้อง บัดทีนี้เดี๋ยวเตรียมสมุดปากกาให้อาจารย์ก่อน เอานะครับผมเตรียมสมุดปากกาแล้ว เตรียมให้พร้อมเลย งวดนี้เอาจังๆเด้ออาจารย์ เข้าสามงวดติด แล้วก็สิเว้นงวดหนึ่ง
อันนี้แน่นอน
งวดแห่งก็เว้นแล้วเนาะ
อันนี้ 1 สิงหาเนาะ
งวดนี้งวดวันที่ 1 สิงหา 65 นะครับ 1 สิงหา 65
เดือน
1
สิงหาคม
แต่เลขวิ่งบ่เคยพลาด
อืม
จักงวด
อืม
แต่ว่าจับคู่นี่ก็จะมีหลุดมีเข่า
อืมฉันจับไล่กัน ถืออยู่
คันจับหลายก็เข่าอยู่แต่ว่าอาจารย์จับน้อย
จับไล่ เออ อืม
นี่นะครับตัวเลข5ตัวอรหันต์ เลขงวดนี้ออกวันจันทร์เนาะ
อืมจันสอง
นี่ มาแล้วครับตัวเลขนะครับผมเตรียมจดเตรียมแคปนะครับ
เจ็ด
พี่น้องรอติดตามกันเด้อ สำหรับอวัดโพ
อืม
ถ้าพี่น้องบ่มักตามที่อาจารย์จับให้ในตัวเลข5ตัว ก็สามารถจับเอาเองได้เอ้างวดนี้ก็เห็นมีสองตัวบ่ที่นี่ครับ
อืม สองเออมันมาจังซี่เด้
มาตามสูตรบ่
มาตามสูตรเลย
มาตามสูตร มาตามสูตร
บ่ให้หลายตัวล่าง
ฮะ
บ่ให้หลายดอกบ่เขียนหลายดอก
บ่เขียนลายแต่ว่าเพิ่นพี่น้องอยากจับเองก็ให้จับเอาเองอยู่ในหาตัวนี้
อืม
แต่ว่าอาจารย์ให้จับเป็นไกด์ไลน์เอาเนาะ นะครับเป็นแนวทาง
อืม
ล่าง92
เมื่อจับแบบ67นะ9697นะ เอาว่าสามตัว
เอาตัวครับบนนั่นเด้
9697นะเอาว่ากลาง
เอา
เนี่ยตัวเดียว92
แต่อาจารย์ที่จับให้ครับ
เอาไปสามแล้วกันเนาะ
ครับเอาแต่อาจารย์ที่จับให้เด้อ
มันว่างสิเด้ สามชุด
สามชุด
อืม
สามชุดเน้นเน้น
อืม
ถ้าบ่มักตามที่อาจารย์จับก็จับเอาเองได้
อืม
ตัวใดที่พระท่านได้จับก็จับเอาตามนั้นเลยเนาะอาจารย์
อืม นี่สามตัวแตกงวดนี่
สามตัวแตก
อืม
โอ้สามตัวแตกพี่น้องเอ้ยงวดนี้ สามตัวแตกนะครับงวดนี้บน ตัวเดียวหางเดียวชุดเดียว
อืมต้อง
นี่
เจ็ดมันก็ได้ เอา72
นี่แต่ว่าเลขวิ่งบ่เคยพลาดเด้อ FC ทุกท่านนะครับจับไปสายวิ่งสายลวดเอาไปวิ่งได้ นะครับ วิ่งบนล่างนะครับจับก็บ่เคยพลาดบ่เคยหลุด งวดนี้อาจารย์ว่า สามตัวแตก วิ่งนี่ไปบนไปล่างได้บ่ครับ
อืมบนล่าง
บนล่างเลย
อืม
โมเมนบนเป็นบนโมเมนล่างเป็นล่างเนาะ
อืม
พี่น้องอ๋อนี่ครับมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม เตรียมสมุดปากกาดินสอเตรียมจดเตรียมแคปนะครับอวัดโพให้ผมเนี้ยครับนี่ตรงนี้ก็ได้นี่ โบโทนี่
ก็
ให้ได้อีกบ่ อ.วัดโพธิ์ เพิ่นสิบ่เสียนะ จดแคปไปเลยนะครับ สำหรับ อ.วัดโพธิ์ 1 สิงหา 65 บนเม็ดเดียว ชุดเดียวนะครับ จดครับ จด จด ตามนี้นะอาจารย์เนาะ
เออ
ได้แค่นี้ ตัวเลขห้าตัวนี่ครับ ห้าตัวอรหันต์ งวดนี้มีสองอยู่สองตัว มีสองอยู่สองตัว ถ้าจับกับบ่มี กับบ่ได้หลายชุด ถ้าจะเป็น 26 อาจารย์ก็จับแล้ว 27 ก็จับแล้ว 67 ก็จับแล้ว 96 97 ก็จับแล้ว เหลือตัวใดบ่ทีนี้ บ่มีเด้นะ น่าจะจับเบิดแล้ว งวดนี้แตกปังๆ สามตัวแตก อาจารย์ว่า บน 726 26 67 27 ล่าง 92 96 97 บน โอ้ วิ่ง บนล่าง 2 กับ 9 นะครับ สายวิ่งสายรูดบ่เคยพลาดบ่เคยหลุดนะครับ เลขวิ่งของอาจารย์ อ.วัดโพธิ์นะครับอาจารย์เนาะ ครับ อันนี้บ่ทันแล้วบ่ครับนี่
แล้ว คุณบ่ทาสี
ยังแต่ทาสีบ่
เออจ้ะ
บ่มีเงินซื้อสีติ
มีอยู่
ฮะ บ่ทันได้เฮ็ดบ่ บ่มีเงินซื้อสีนะ โอ้ งามอยู่เด้เนาะ เฮ็ดแล้วๆ ก็ได้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ เฮาจะได้ซ่อมบำรุงไอ้โบสถ์จักเทื่อนี่ ฮะ พี่น้องถืกสามตัวงวดนี้เด้อ จะได้ซอยอาจารย์มาซ่อมบำรุงโบสถ์หลังนี้ ทาสีหลังนี้ บูรณะโบสถ์หลังนี้ ขอให้สามตัวแตก พี่น้องจะได้มาร่วมทำบุญนะครับ โบสถ์นี่สร้างมาจากปีก็ 30 ปีแล้วบ่ ประมาณ 30 กว่าปีเนาะ
40 หมดแล้ว
สีก็จืด ไอ้นั่นก็หลุดนะครับ กระจกก็หลุดครับ หลังคาทั้งเทิงกับคุณครับ ขี้ตะไคร่จับเต็มนะคุณ ขอให้สามตัวแตกนะครับ งวดนี้เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
อ่ะ พี่น้องนะครับ ลองจับเอาเด้อ นี่ครับ งวดนี้ งวดนี้ขอให้ปังๆ อาจารย์ว่าขอให้สามตัวแตก ห้าตัวอรหันต์ ห้าตัวอรหันต์ของอาจารย์วัดโพธิ์ 1 สิงหา 65 บนชุดเดียวหางเดียวนะครับ 726